สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่องปุ๋ยพารวย Channel ค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในแนวทางหวยลาวค่ะ แอดลงให้เลยนะคะ ของวันที่ 31 สิงหาคม 65 ค่ะ มาดูกันก่อนเลยนะคะ วิ่งรูดให้ไปที่ 3 กับ 2 ค่ะ 3 กับ 2 นะคะ จับคู่ให้ไปที่ 36 37 26 27 นะคะ ส่วนตัวแอดชอบ 23 นะคะ 3 ตัวให้ไปที่ 236 237 แล้วก็ 427 ค่ะ เป็นแนวทางหวยลาวนะคะ ของวันที่ 31 สิงหาคม 65 นะคะ แอดก็เอาตารางมาลงให้ด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าจะยังไงก็เลยลองลงตารางให้ดูค่ะ ใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรค่ะ แคปไว้ดูเฉยๆก็ได้ แอดจะเน้นไปที่วิ่งกับรูดมากกว่านะคะ จับคู่แอดไม่ค่อยเน้นให้นะคะ เพราะว่ามันจับคู่มันจับยากค่ะ ตัวเจาะมันเจาะยากเนาะ เจาะยากจริงๆค่ะ หวยลาวพัฒนานี่โหใครจับคู่ได้เก่งจริงๆค่ะ เอาละค่ะ แนวทางหวยลาวนะคะ เอาไปพินิจพิจารณาดูนะคะ เอาไปเปรียบเทียบกับข้อมูลที่ท่านมีนะคะ อุ้ยแต่แอดชอบค่ะ 23 ขอให้มาเถอะ แอดจะจัดหนักเลขดังนี่แหละค่ะ จะย้ำๆไปอีกนิดนึง ดังหวยไทยเนาะ แอดก็ว่าจะไปจัดหวยลาวนี่แหละค่ะ งวดก่อนไม่มาเนาะ งวดก่อน1มาแทน2งวดก่อนก็เข้านะคะ เข้าไปที่วิ่งลูดนะคะ แอดย้ำให้เป็นวิ่งกับลูดนะคะ ตัวเจาะแอดไม่ค่อยย้ำให้นะคะ ถ้ามา1ตัวเราก็ได้กำไรค่ะ แต่ว่าได้น้อย วิ่งลูดอะค่ะ แต่วิ่งนี่ก็ได้เท่าจำนวนที่เราลงทุนไปเนาะ ลองเอาไปพินิจพิจารณาดูค่ะ ถ้าใครเห็นว่ารูดเยอะก็วิ่งก็ได้นะคะ ขอแค่ตัวเลขวิ่งเลขรูดเข้านี่ก็ตัวอื่นไม่คิดหนักแล้วค่ะ ขอให้เข้าแค่2ตัวเด่นนี่แหละค่ะ3กับ2นี่นะคะ งวดก่อนก็เข้านะคะ ลองเอาไปพินิจพิจารณาดูค่ะแอดก็ภาวนาให้เข้าอีกค่ะอยากให้เข้าอีก จะได้เฮงๆรวยๆไปด้วยกันเนาะ แอดก็เอามาแบ่งปันค่ะเป็นแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ งวดก่อนก็ตัว งวดวันที่29ตัวเจาะเนาะ ไปออกหวยฮานอยหมดเลยค่ะ2023 21ไปออกฮานอยหมดเลยค่ะ เวลามีหวยลาวทีไรชอบเอาตัวไอ้นี่หวยลาวไปออก ฮานอย เป็นเกือบทุกงวดเลยค่ะ ลองเอาไปพินิจพิจารณาดูค่ะทุกท่าน แอดก็แบ่งปันให้เป็นแนวทางนะคะ ขอให้มาขอให้มันเข้านะคะ เป็นแนวทางจะได้รวยไปด้วยกันเนาะ แคปไว้ดูเป็นแนวทางเฉยๆก็ได้ค่ะ ลองเอาไปวิเคราะห์ดู มันยังวนอยู่ใน2นะคะ วนอยู่หวยดังนี่แหละค่ะ แคปไว้ดูค่ะทุกท่าน ก็ใครเข้ามารับชมรับฟังก็ขอให้โชคดีนะคะถูกหวยรวยเบอร์จะได้รวยๆไปด้วยกันเนาะ มาดูเลขในตารางกันค่ะมี2มี7มี6มี5มี9มี0แต่ในตารางไม่มี3นะคะ2มาเลยนะคะ หรือจะเป็น2 7 2 6 2 5 2 9 2 0อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยหรอ ก็ลองเอาไปพินิจพิจารณาดูค่ะ ที่แอดจับ427ให้เพราะว่ามันเป็นเลขดังหวยไทยใช่ไหมแอดก็ สวยค่ะ ชอบ มี2มี3มีแอดชอบ เลขรถเลขบ้าน แคปไว้ดูค่ะเอาไว้เป็นแนวทางนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะรวยๆเฮงๆนะคะใครที่เห็นคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเหมือนเดิมค่ะขอให้ร่ำรวยเฮงๆไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ